สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครูก็มาดูนะดูที่ดินนะที่อยู่ด้านหลังนะคะของทุกคนเห็นใช่ไหมคะนี่เลยนะคะ ที่ดินนี้เป็นที่ดินที่วันนี้นะคะ ก็พูดง่ายๆว่าลักษณะที่ดินที่ดีนะคือต้องเป็นนะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะที่เห็นนะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ นี่ก็เป็นที่ดินที่นะก็มีลูกค้าที่จะซื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากให้เคล็ดลับหนึ่งเคล็ดลับนั่นก็คือว่า วันนี้จะซื้อที่ดินเนี่ยต้องดูว่าลักษณะของที่ดินนั้นนะจะถูกต้องเขาเรียกว่าเป็นที่ดินที่ดีและสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดินที่ถูกลักษณะนั่นคือ จะต้องมีที่ดินเป็นเขาเรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ที่ดินตรงนี้สวยมากๆนะคะก็เป็นสี่เหลี่ยมนะผืนผ้าซึ่งใหญ่มากๆนะคะ ก็เป็นหลายเกือบ10 ไร่เลยนะคะ นี่คือหนึ่งลักษณะนะคะที่ดินจะต้องมีลักษณะที่ถูกต้องดังนั้น วันนี้นี่คือหนึ่งสาระความรู้ที่ครูมาแบ่งปันทุกคนนะคะ ก็กำลังพานะคะลูกค้ามาดูที่ดินนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้นะคะนี่คือหนึ่งสาระที่นำมาแบ่งปันกัน และคราวหน้าจะมีสาระใดๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ